และนี่คือ สาม วิธีนะครับที่จะทำให้เจ้าของกิจการอย่างคุณนั้นเนี่ยเอาลูกน้องอยู่นะครับผมบันทึกโพสต์นี้เก็บเอาไว้เลยนะครับรับประกันว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับเจ้าของกิจการอย่างคุณมากๆเลยครับหลายคนนะครับเป็น sme มีปัญหาใหญ่เลยก็คือเอาลูกน้องไม่อยู่ลูกน้องไม่มีความรับผิดชอบขาดลามาสายบ่อยนะครับแล้วก็มีปัญหากระจุกกระจิกมากวนใจคุณอยู่ตลอดเวลาเอา สาม วิธีนี้ไปใช้นะครับวิธีแรกนะครับอย่าสนิทกับลูกน้องมากเกินไปคุณจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะต้องรักษาระยะห่างระหว่างคุณกับลูกน้องไว้ให้ดีนะครับเพราะยิ่งถ้าเกิดคุณเปิดโอกาสให้ลูกน้องนั้นเนี่ยสนิทกับคุณมากๆนะครับมันจะมีเรื่องปวดหัวตามมาทีหลังเมื่อเขาสนิทกับคุณเขาจะกล้าพูดปัญหาของเขาเขาจะกล้าเรียกร้องความต้องการของเขากับคุณมากขึ้นครับเขาจะกล้าเบิกเงินล่วงหน้ากับคุณเขาจะกล้าขาดลามาสายกับคุณเขาจะมีข้ออ้างกับคุณได้ครับและที่สำคัญเขาจะต่อรองคุณได้ถ้าเกิดคุณไม่อยากให้เขาเอาข้ออ้างเหล่านี้มาทำให้คุณลำบากใจนะครับอย่างแรกเลยนะครับรักษาระยะห่างอย่าไปสนิทกับลูกน้องด้วยยกตัวอย่างเช่นนะครับเวลาคุณไปกินข้าวกลางวันนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับห้ามกินข้าวกับลูกน้องดีที่สุดบางคนนะครับใจดีนะครับทำตัวเป็นเจ้านายใจดีครับไปกินข้าวกับลูกน้องครับมีอะไรก็พูดคุยสนุกสนานกันในวงกินข้าวนะครับนี่แหละครับนี่คือหนึ่งปัจจัยเลยนะครับที่ทำให้คุณกับลูกน้องนั้นสนิทกันโดยไม่รู้ตัวและเมื่อเขาสนิทกับคุณแล้วลูกน้องคุณจะกล้าพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดมากขึ้นครับข้อที่สองนะครับแบ่งแยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานออกจากกันนะครับเวลาคุณคุยเรื่องงานกับลูกน้องนะครับคุณต้องไม่สนใจเรื่องส่วนตัวของเขาเลยแม้ว่าคุณจะรู้ว่าเขามีปัญหาส่วนตัวก็ตามเพราะถ้าเกิดคุณเอาสองเรื่องนี้มาปนกันเมื่อไหร่นะครับเขาจะเอาเรื่องส่วนตัวที่เขาเคยเล่าให้คุณฟังแล้วครับมาอ้างว่าที่เขาจำเป็นต้องเบิกเงินเพราะปัญหาทางบ้านนู่นนี่นั่นที่เขาจำเป็นต้องมาสายเพราะปัญหาทางบ้านนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวพูดให้ชัดเจนกับลูกน้องคุณตั้งแต่แรกเลยครับว่าเราจะไม่เอาเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวมาปนกันนะความเห็นใจส่วนตัวเป็นเรื่องของความเห็นใจส่วนตัวแต่เรื่องงานในหน้าที่ความรับผิดชอบคุณก็ต้องรับผิดชอบคุณจะเอาเหตุผลส่วนตัวมาทำให้เรื่องงานเสียไม่ได้เคลียร์กันตั้งแต่ตอนต้นแล้วยึดถือหลักเกณฑ์นี้ปฏิบัติพูดย้ำๆซ้ำๆบ่อยๆให้เขาเข้าใจได้เลยครับว่าเขาไม่สามารถเอาเรื่องส่วนตัวมาเป็นข้ออ้างในการหยุดงานในการเบิกเงินในการมาสายหรือในการทำอะไรที่ตามที่คุณสั่งไม่ได้เด็ดขาดครับและข้อที่สามนะครับนั่นก็คือน้ำเสียงครับน้ำเสียงที่คุณคุยกับลูกน้องเวลาคุณสั่งงานเขานะครับต้องใช้น้ำเสียงแบบจริงจังนิ่งและไม่น่ายิ้มนะครับเพราะคนฟังจะสัมผัสได้ทันทีเลยครับว่าคุณเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ถ้าคุณสั่งไปยิ้มไปสั่งไปแล้วแบบเออเราอยู่กันแบบครอบครัวนะเรามีอะไรพูดคุยกันได้รับประกันว่าไปไม่รอดทุกรายครับเลิกพูดไปเลยนะครับไอ้คำว่าบริษัทเราอยู่กันแบบครอบครัวนู่นนี่นั่นนะครับแบบนี้นะครับไม่ได้ผลแน่นอนคุณไม่ต้องไปซื้อใจลูกน้องด้วยวิธีนั้นใช้วิธีจริงจังแล้วก็ทำให้เขาเห็นว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เราซีเรียสกับเรื่องนี้อย่าเอาเรื่องอื่นๆมาเป็นข้ออ้างทำให้งานเสียแบบนี้จะได้ผลมากกว่าครับเซฟโพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับผมหรือแชร์โพสต์นี้ให้กับเพื่อนคุณก็ได้ครับที่กำลังเจอปัญหาอย่างนี้อยู่โค้ชบีรับประกันว่า คุณจะเอาลูกน้องอยู่ได้แน่นอนครับผม ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดหัวใจกดคอมเมนต์แล้วก็บันทึกโพสต์นี้เอาไว้นะครับ เวลาโค้ชบีออกมาให้ความรู้อะไรใหม่ๆ คุณจะได้เห็นโพสต์ของโค้ชบียังไงล่ะครับ
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์